การขนส่งน้ำมันดิบจากทุ่นกลางน้ำหรือแท่นขุดเจาะไปสู่โรงกลั่น หรือจากโรงกลั่นไปที่โกดังเก็บน้ำมัน ตามท่าเรือหรือตามเกาะต่างๆ นิยมใช้การขนส่งทางท่อใต้ทะเล เป็นท่อเหล็กคาร์บอนขนาดใหญ่ ยาวหลายกิโลเมตร การติดตั้งจะใช้เรือในงาน offshore เรียกว่าเรือ Pipelay Vessel หน้าตาอาจจะคล้ายกับเรือวางสายเคเบิล แต่ท่อเหล็กจะมีขนาดใหญ่กว่า ภายในตัวเรือจะมีลักษณะคล้ายๆกับโรงงาน เริ่มจากการให้เรือขนสินค้าเข้ามาเทียบข้าง ขนท่อเหล็กยาวท่อนละ 12 เมตร ลำเลียงไปตาม roller เข้าตัวเรือ อย่างแรกทำความสะอาดเตรียมแนวเชื่อม ประกอบและเริ่มการเชื่อมครั้งที่ 1 ด้วยเครื่องจักร เราเรียกว่าโฟนิก เชื่อมโดยเครื่องจักรแต่ใช้คนควบคุม ต่อมาส่งไปเชื่อมซ้ำรอบที่ 2 เรียกว่า cap วิธีการเชื่อมคล้ายกับรอบแรก เหมือนกับการเชื่อมย้ำลงไปอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นตรวจสอบแนวเชื่อม และทดสอบด้วยระบบอัลตราโซนิกด้วยน้ำจนผ่านการตรวจสอบ ขั้นตอนต่อมาพ่นสีและหุ้มแนวเชื่อมด้วยโลหะกันสนิม จากนั้นให้ความร้อนเพื่อให้ติดแน่น ฉีดน้ำเพื่อลดความร้อนของโลหะ แล้วปล่อยลงตาม roller สู่ใต้ทะเล ลักษณะจะเป็นรูปตัว S ท่อจะนอนลงตามพื้นท้องทะเลทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ทีละท่อนจนจบงาน